จ้าพ่อ
จำได้ว่า18
จำได้ครับ
จำได้ก็จัดไปจะได้ช่างแดนนรก19ขุมโอเคเนาะ
จ้าพ่อสาธุ
เอาไปคนละ18 บาทหรือว่ามาหาพอเนาะ
จ้าสาธุ
อันนี้ของใคร
FC จ้ะปู่
FC ผ่านทางช่องใคร
บักเสียเอก
บักเทศถอดแหวนคือวันนี้ จะได้โชคได้ราบ
คือจานใหญ่แต่ได้เสาะทั้งบนทั้งล่างเลยปู่
แต่ว่าฉันยากอะไรพอบักเทศ
ครับปู่
ต้องบักขามหรือห้ามเบ้าเลย
ครับ
เบ้าเป็นทางการนะ
ครับ พอให้
แล้วก็ก่อน
จ้าปู่
เป็นพยาน
จ้าปู่
เป็นผู้จัดก่อน
จ้า
ห้ามตกเงินจากของใครหรือเอาจากของบักเทศ
จ้าปู่ จ้า
ห้ามตกเด็ดขาด
จ้า
คำว่ายอมตกพอกับว่ายอมหายคือกัน พ่อกับขี่กันนี่คือกัน ขี่กันนี่เขาเอิ้นขี่เหนียว เนาะ
กินกล้วยก็พอ
เอาอย่างนี้บักเทศ
ครับปู่
วันนี้จัดไปจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มเต็มคือนะต้นมะขามต้องให้มันได้นะ
ครับ
ห้ามเบ้าเลยนะ ต้นมะขามบักเสียเออ วันนี้พ่อจะ ให้ได้ต้นมะขาม19 บาท19 บาทโอเคไหม
จ้า
ครับปู่
ต้นมะขาม19เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโอเค อ้าวให้ลูกให้ร้านรวมบุญมาเด้อลูกเด้อให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานทุกผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวย19ทุกคน 19ทุกคน
สาธุ
สาธุ
นะลูกนะ
สาธุปู่
สาธุสาธุ
ดังทะลุเป้าเลยง่าย
ดังทะลุเป้าเลยบ่ปู่
ทะลุเป้า แบบไม่คาดคิดกูจ้างก็ว่าคือ19กูนั่งแบบตั้งปีไก่ตัวปีก็เรียกได้ มันไม่ไปใช้มันวนทุกอย่างรถบักเบิ้งพ่อนะ ของใคร ของใคร
จ้าจ้าจ้า
นางจิดาภาวิชาราชขอถวายองค์ปู่ตา10,000 บาทให้แม่ครู2,000 บาทให้อื่นนางนาคน้อยด้วยให้อื่นนางเกวันให้บักเขียอีกด้วยโชคหมาที่พ่อดีใจร้ายว่าครับ แบบว่าขาดคิดได้แบบว่าขาดคิดได้ คิดว่า จะไม่ขนาดนั้นอีกพ่อวันนี้ขอใหม่เนาะอีนางคือดาผ้าเอาจังคือในเมื่ออยากเคยบุญความถังเนาะนะ
ออกแล้วบ่ ออกเงิน
พ่อก็จะให้ 19 เหมือนเพื่อนนะลูกเด้อ
ออกเงินบ่ออกว่าเงิน
ให้ได้ขึ้นเด็กขาคุ้มนะลูก19เข้าใจเข้าใจนะลูกนะ คุ้มนะลูก19คุ้มเด้อหัวนี่เด้อ นะวันที่17วันที่17ออกคำสั่งอ่ะ อันนี้
ได้
ลูกชายร่า
ก็ได้
นายธนิพงษ์แก้วกันดาใช่ไหม
จ้าปู่
ป่าชื่อเขารอบที่หนึ่ง1,000 บาทรอบที่สอง1,000 บาทขอทกสครับปู่โคตรทุก ไม่ให้ปู่ออกสักบาทครับ <laughs> มันคือใจพอ บักแค่ราพอบักแค่นี้พ่อ
จ้า
พอ เป็นเงินท่อกอชอได้พอเดี๋ยว ขอได้ว่าพอท่อกอชอน่ะเพราะว่าเป็นเงินท่อกอชอไปขอร้องเพิ่นว่า ปีหน้าจังเอาวะค่ะ พอดีโคปีหน้าก็คือเอาเงินไปใช้ท่อกอชอเป็นพอขอเงินจากบาทได้ว่าค่ะ เอาบาทเดียวว่ะ หึ
จ้าปู่
บาทเดียวมันบ่พอดอกพอว่า
แบ่งกับปู่
เออแบ่งกับพอว่าฉันไม่พอออกจากบาทนี่ละมองพ่อมา
จ้า มื้อนั้น
คนละครึ่งมาค่ะ
มื้อนั้นถืก18,000ให้ปู่10,000
เอาเขา8,000
จ้า
มันดีคักแน่เนาะเออวันนี้เฮ็ดคือกันนะลูกเด้อ
จ้า
วันนี้คือขายแท้ให้พ่อถามเนาะลูกเนาะแต่เขาเอาสองเนาะโอ้จะมาขับปอดเนาะได้
จ้า
นายธนพลเนาะธนิพลเนาะเอาอย่างนี้จะไปเอาเงินไปใช้ธกสไหม เขาเปิดจะโมงเหรอธกส
ปิดรับ9:30จ้ะปู่
หรือ9 โมงป่าทั่วไปจะเท่าก็ทัน
จ้าปู่
แต่เขาโมงเท่าก็ทัน
จ้าปู่
เธอเตรียมตัวเตรียมตัวนะธนิพลเร็ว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 เอาพอเธอไปใช้หนี้ใช้ซื้อของธกสแล้วลูกเราไปใช้หนี้เขาให้มันเร็วมันทั่วมันจะถือหายใจโล่ง เออพวกมือกระเทือดอกเออธกสก็มือผู้แรกนี่แหละคือขอพ่อก็คือให้ตรงๆไปโลดละ เออพ่อได้คือเกิดขังเนาะ
จ้า
พ่อได้กินได้ท่านคนละครึ่งก็พอเออคือหาแค้นก็ถวายสามแสนถ้าปวดกระดอกกระเดือ
ได้ จ้า ได้มื้อนี้มามื้ออื่นเลยจ้ะปู่
ได้มาแข่งแน่นอน
จ้า
ธกสเอาเงินไปใช้นี่ธกส970 970เอาไปใช้ให้มันหมดนะลูกนะเออ970นั่นน่ะเอาไปใช้970เออเอาไปใช้เขาให้มันแล้ว ขั้นว่าใหายเท้าตู่ก็ใช่เขาก็ได้นะเพราะว่าคนเป็นหนี้ธกสหลายเนาะ
จ้าปู่
โอ้หลายคือก็ได้ นี่น่าจะโม่เขาเป็นรู้ป่ะ
จ้าปู่
นี่น่าเราให้เป็นหลาย ไปแล้วก็ไปเป็นหนี้เขา
บ่มีเงินเลยดิ
โอ้ ว่ากันเป็นหนี้ธกสหลายก็ เกือบนั่นแหละ ขอมาอาจารย์ให้970พอยังเหลือร่างยังไม่รู้ป่ะ โอ้ ใจไอ้เครื่องยางข้างล่างว่ากันว่า เอาข้างล่างนั่นบ่
จ้าปู่
จ้าปู่
มันมีข้างล่างก็ว่า
แล้วแต่ปู่สิให้จ้ะ
ก็ไปจอดก็ข้างล่างแล้วว่าผู้ใดก็ไปจอดผู้ดาดฟ้าเนาะจอดรถกระดาษเนาะ
มีคือกันบนล่าง
จ้าปู่
ธกสเขาเขียนว่า19นะอยู่ข้างล่าง เออ19อยู่ข้างล่างเนาะ คือพิจารณานะ
จ้าปู่
นายธนิพลแก้วกัญญาจัดไปนะลูกนะอาหารมือตกมือหลับมือตกมือไม้เออมืออื้อมาหาพอเด้อ
เลข 19 แล่นแต่มื้อวานนี้แล่นดี
จ้า
เอาปลาเผามา
จ้าปู่
คือกินปลาเผามืออื้อเด้อ โอเคบ่มือปลาคอเผาวะ
นี่จ้ะปู่
เอามือลูกก็สิเสียบมือแรกมือนะว่าเจ้าป่าตายคักแล้วเด้อ โอ้มันบ่เชื่อเมื่อมันน่ะ มันตายข้างคืน ว่าไป
ปลาเป็นเร็ว
เอาก็คือเอาปลาคอยัดไข่มาเด้อ
จับได้ไหม
ได้ชอบก็ขอเราน่ะเอามาให้พ่อกินเด้อ เอาปลาคอไหมปลาช่อนน่ะรู้จักไหมปลาคอ
ปลาช่อนกระบอกจ้ะปู่
ปลาข้อก็คือปลาช่อนนั่นแหละยืมเข้าใจไหมท่อน
ครับปูครับ
ปลาช่อนน่ะ ว่ามันไปหาช่อนเอาเลยคือว่าปลาช่อน
ครับ
ปลาซ่อน
คือ ปลาช่อน เข้าใจโอเค นั่นได้แล้วเนี่ยคือมืออื่น เอาทั้งนี้ก็ได้
จ้า
ว่าไปว่ามามันเพิ่มนะยืม
ครับปู
ขันลูกจะปู
โอ้ คือเลยเอ็นมันจะหาซื้อ คืองามคืออะไรยืมหาซื้อมายืม
งามอยู่ติปู
วันวันหนึ่งว่ามันงามเกิดรู้ที่หาซื้อ หาซื้อออกช่วงไหนช่วงบ่ายเด้อ หาซื้อออกช่วงบ่าย
สบาย
มันมีหลายรอบพอบอกคือแล้วพอบอกหรอกเขาถือจับบอกก็ได้
ครับ
หาซื้อไม่ใช่แน่นอนเหมือนเร็วเด้อ
ครับ
จ้าปู
ขันของอึ้งง่างก็กอกับง่างรู้ได้หาซื้อมา เมื่อผู้ขาสงสัยว่าหาซื้อแล้วอีพอเสือหาซื้อไปอายุเมื่อคู่จะปีไก่จนฮอดปีนึงว่าค่ะ
จ้าปูฝันเห็นแม่ครู
มันฝันดีก่ะ ฝันเห็นมาคู่ว่ะ
ฝันเห็นแม่ครูจ้า
ก็คือฝันเห็นอย่างเห็นกับคู่มือเนาะ
ฝันเห็นแม่ครู เสียชีวิตเป็นจ้าปู
ฉันคือมันก็คือตาย
จ้าเขา
แสดงว่าฝันว่าคือหนังว่าให้ตายก็นั่ง
แต่ว่าแม่ครูนี่กลับมาเกิดใหม่เป็นผู้งามๆ
ว่าเกิดว่าท่านเกิดว่าท่านตายมันคือเกิดจังไหน
สิเปลี่ยน
แสดงว่าฝันว่าคือเรื่อง
สิ หุ่นจอยกว่าเก่าปู
โอ้พอจังเราว่าหันจอยหันก็คือกันก็คือกันนั่งงานกันด้วย งานร่างพอก็คืองานไปอย่างเนาะ สำคัญไม่เครื่องอันนี้จังไม่เครื่องเนาะ โอ้ไม่คู่นางเอกเปิดก็คือเพราะมันใช้มามักหรอก เนาะ เฮ็ดเอกเปิดเรื่องอะไรไหนก็ให้รูปบางร่างเที่ยวคือร่างหนักหน่อยเขามันจะไม่วันมาตอม ตอมก็ว่าเป็นตะชิ้นแตกหรอกเบ้าก็เบ้าครับ ข้างแน่เนาะ บักหัวขอดก็มีแห้งคักเขาบอกด้วย ถึงงั้นต้องขีดตรงจักมือ ตอมมาตอมหลังมันไม่ขีดหนักมันต้องไม่วันเขียว ก็เป็นชาติแต่ก็เป็นชาติเท่าจะไปหาคือ นางเตะเปรตอยู่นี่คือมาคู่ ตอมกระตอมโลดข้างว่ายันหัวเบี้ยวนะ ข้างแกเนาะ มันไม่เท่ากันไหมเขามาคู่มา ผู้ใดว่าตอมแล้วว่าเจอเล็ก ดังปังเลย ปังเลยเรื่อง
ครับปู
มาตอมไก่ว่าอะไรเรื่องดังปัง มาทางปืนเถอะพอผู้ขารักมากคือ กามือผู้รักมากคือแบบว่า มักได้ชอบได้ เนาะการเสียสละบ่หลัง การเสียสละหัวดังปัง ยืมบ่อยากพอยืมขนาดที่เบ้าหน่อยยืม
ครับปู ครับ
ก็ได้เบ้าหลายคือเก่านั่นแหละยืม มาคู่ทอองค์แดงนี่ล่ะ กันงานองค์แดงกันนี่ล่ะ เอาไปขังไม่งองแงงบอกให้เขาไปเรื่องหนังขอถาม เนาะ โอ้เช่าว่าเป็นกรรมะกับมาคู่กันได้ เอาช้าๆกับพ่อเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
ช้าๆมาคู่กับพ่อ รัก และให้ความเคารพ เห็นไหมครูน่ารักน่ะ รักไม่ได้เนาะขอมองได้ไหมผู้รักคนวายถือ
ครับปู
มองได้มองได้แต่อย่ามองใกล้ได้ไหม มันเป็นได้คือไหม
ครับ
ใจละลายบ่ปู่
มันเป็นมาตั้งแต่เกิดมา
หัวใจสิสลายบ่ปู่
มองแล้วมองแล้วหัวใจจะล้มละลาย มองมาคู่นั่นแล้วหัวใจล้มละลายทันทีเลย
ผู้งามหลายติปู
โอ้ยหยาดเยอะหยาดย้อน คักแน่เนาะ
อารมณ์คมคายอะปู่
จังมันอีหยัง มองอุ้ยปุ้ย บ่อยากพอ ไม่อยากเป็นขี้พอ พ่อจะมาขวนเท่าอย่างนี้ ว่าแกบ่ ก็จะบอกว่ามาคู่เหมือนจักเป็นจังนั้นหรอก ว่าตายว่าจึงมาคู่ตายว่าจึง
จ้า
ตายแล้วเกิดชาติใหม่ ก็นั้นถึงมีคนมานำมาอีกคือเก่าเลย
ปู่บอกให้พวกลูกมาเฝ้าบ้านให้ดีๆย้านโจรมาปล้นบ่ปู่
มันกับปนแน่ละ
จ้า
คันบ่มีผู้เฝ้าบ้านก็ถือปนแท้แน่นอนจึง
ครับปู
เสียบ่คันบ่มีเวคู่ป๊อกอึ๊บผู้ถือมาเข้ามาเด้อ
ครับ
ให้ระมัดระวังต้องมีคนเฝ้าหน้าบ้านหน้าบ้านอย่าไปเฝ้าอยู่หลังบ้าน ว่าถูกต้อง
เฝ้าหน้าบ้าน
ต้องเฝ้าอยู่ทางหน้าจะตัวเฝ้าบ้านเนี่ยไปอยู่หลังบ้านโจรเอาของเหมือนจะขึ้นยางออกมา มาปึกกับผู้ฝันก็ได้
อีใบ
ฝันยังฝันบ่คือแม่บ่บอกใช่หรอ
อยู่หน้าบ้าน บัดนี้อีใบบุญมันเห่าปู่โจรมันเลยไปเข้าหลังบ้าน
ว่าก็ต้องเฝ้าหน้าบ้านนั่นนะ โจรกับปึกคือกัน ไปยังยังไปเขาหลังบ้านบ่มึงหยัง จะถ่วยกับข้าม ผู้เป็นโจรนี่ก็คือได้เกิดรู้นะ ไปเข้าหลังบ้านนะเอื้อม
ครับปู
มันคือได้อึ้งนะ มันก็มือจะถ่วยกับจานกับท่านไรอยู่
ฉันเลยก็สิหมดแล้ว
กับโคกับถากอยู่
ก็เลยก็สิหมดแล้วปู่
อีหยัง ท่านไรมันก็มาอยากพอหรือเปล่าเกือบบ่เว้าถึงเนาะ เกือบอึ้งนั่งขายเหี่ยนบ่ได้ร่างถ่วยว่าค่ะ พอของเงินได้คือท่านไร โอ้ยหนักแล้วพอถึงทางลูกหลานพอเอามาให้เป็นร่างหรอก ได้ยินแล้วจัดด่วนท่านได้หนึ่งร่าง นี่ยังก็สิมาขอพอเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อเขาถึงชงมามืออื้อมือฮื้อนี่แหละท่านได้ ขาดแม่เนาะ ขาดยังเองขาดเกลือบ่
เขียนยังไงจ้ะ
ผู้ใดไม่เกลือก็ชงมาจากรถได้เด้อมาว่าบัดคู่ได้เด้อเกลือน่ะ
หน่อยนึง
มันเหลือหน่อยว่าค่ะมึงนะผู้ใดไม่ใจใช้ท่าก็ชงเกลือมากเนาะลูกเนาะ เครื่องชั้นไร นั่นแหละโจรเรียกว่าปล้นมันเป็นเรื่องกันมันว่าไม่หยังอยู่หลังบ้านนะ ไม่จะเกลือทั้งหมด ไม่จะชั้นไรกับหมดว่าช่าง เนาะ เอาอย่างนี้ต้องปล้นหน้าบ้านปล้นหน้าบ้านจะปล้นผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะว่ามีคนควบคุมนะ แข็งนะใช้แข็งนะด้านหน้านะใช้แข็งนะยืม
ครับปู
เพราะมันธรรมดาจัดด่วนจัดเต็มใช้แข็ง5 7
จ้า
ข้างหน้า
จ้าปู่
แข็งนะยืม แข็งนะยืมข้างหน้าแข็งนะ
แข็งแม่นบ่ปู
แข็งแท้ เนาะ นั่นน่ะจงพินิจพิจารณาเนาะลูกหลาน ให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันแล้วลูกเด้อได้เฮ็ดได้ขางน้ำกันอีนั่นก็ก่อน
จ้าปู่
จะชื่อหยังขอถาม เอาเน่นๆ
ลูกสิซื้อ570จ้ะปู่
บ่แม่คือเอาอื้อ
ใช่ครับ
เอารัฐบาลจ้ะปู่
รัฐบาลไทยว่ะ
จ้า
รัฐบาลไทย ใบถามเจ็ดชิบใบถามเจ็ดชิบ บ่
จ้าปู่
ออกเจ็ดชิบ
จ้า
ออกเจ็ดชิบมาละ
จ้าปู่
เอาจัดไปแค่นั้น
จ้า
แล้วเอาผม เจ็ดชิบ
70
แม่
ของเสียเอกจ้ะปู่
ใช่ ว่าไม่เหรียญก็หมด ใครแน่ ใครแน่ ใครก็เหรียญอยู่หรอก
ครับปู
สัญญาเลยต้มบักขาม19เลย โอเคไหม
ครับปู
เดี๋ยวตรวจเอกซเรย์บักเขือเอกก่อนว่าขึ้นหัวใจเต้นผิดปกติไหมตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอย่าว่าตึ้งหนึ่งเนาะตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอย่าว่าตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอย่าว่านะ เกือบเลยเดี๋ยวหน่อย
เรียนอะไรเดียว
ท่านพอบ่จอยบ่ได้หรือบ่ได้ดักตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งเรื่อง
ครับปู
บักเขือเอกวันนี้จะมีโชคมีลาภไหมมีมากา
มากครับ
มีมากาคือถือไปพอบ่ นั่ง เพราะว่าบ่ท่านคือผู้ขาคือฟันตรงเลยว่าสั่ง กูว่าตัวใดกูเอากูบ่กล้าพอว่าสั่งว่าเด้อ เป๊ะ อยากได้เป๊ะไหมมา
ครับปู
ต้นมะขาม19โอเคไหม
ครับปู
เป๊ะ สัญญาเปิดสัญญามีพยาน
จ้าปู่
และหลักฐานเยี่ยม
ครับ
เก็บภาพด่วน
ครับปู
19ต้นบักขาม19ต้นบักพร้าว17
บอก
ตัวข่าว17
ปู
ต้นมะขาม19ต้นมะพร้าว17จัดด่วน
เสียเอกนี่บ่กลับหัวซักหัวขวมติปู
ก็แล้วแต่ บ่บอกปล่อยให้งง มีแค่นั้นหมดยัง
หมดแล้วจ้าปู่
หมดแล้ววะ
จ้า
มันท่านเต็มหน้ากระดาษไปเลยไง
เตรียมแล้วครับปู่
เต็มแล้วจ้ะปู่
เอาอีกหน้าไม่ไปเพราะท่านได้เว่าคืนดูดิ
จ้าปู่
เว่าหัดเที่ยงถ้าเป็นอย่างอื่นพ่อจะไปว่าราชการช่วงบ่ายไหม เว่าหัดเที่ยงไหนว่าอื่น คือว่าโต
FC เพิ่นถามครับปู่
แล้วก็สิถามเลยเขาบอกเราเนาะ
ได้จ้ะปู่ว่าเที่ยง
ก็เร็วเต้
ว่าเที่ยงก็ได้จ้ะปู่
ก็เร็วเต้
นี่นั่งเฝ้าปู่นี่แล้วมื้อนี้
ก็เร็วเต้ ผู้ใดค่ายถึงกับผู้นั้นได้ แต่นำบอกข้าวยังไม่ยอมกินเลย ว่าถึงได้ร่มเร็วโพดนะเริ่ม คักไปคักไป ต้นบักขาม19ต้นบักพร้าว17ต้นมะขาม19ต้นมะพร้าว11นะพ่อนะว่าฉันเด้อว่า อ่ะจัดไป อ่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานผู้ใดมือโชคมือรักมือโชคมือหมานก็อย่าลืมต้นบักพร้าว19เด้อ
นี่จ้ะปู่
ต้นบักพร้าว19
ปู่จะ ลูกเพิ่มให้
เดี๋ยวดูกันดูกัน ไอ้ตุ๊กว่ะ
จ้ะ
ไอ้ตุ๊กก็ว่างทั้งหนึ่งตัวยืมยืมเขาเอินไก่โต๊ะยืม
ครับ แต่ตัวที่ปู่
ไอ้ไว้คนเห็นนะอันนี้คือไก่โต๊ะ
ครับ
กับป้อนถึงว่า อันนี้คือไก่โต๊ะ
ครับ
นี่ป้อนถึงมาป่ะ นี่แหละเขาเรียกไก่โต๊ะเนาะเข้าใจทุกไร
ครับ
จ้ะ
เข้าใจ
ได้แต่ตัวละพันบ่ปู่บัดนี้
ไก่โต๊ะกะมือรางวัลหาย นี่แหละคนฉลาดประเทศชาติตั้งแต่เริ่ม พอแต่มือไก่โตคือยังมือไก่โตมาอยู่
ครับปู่
ขั้นว่ามือไก่โตมันก็จะพันง่ายคำว่าไก่โตคือพิเศษด้วย
ครับปู่พิเศษ
ต้องหายเพื่อคือ สิให้เต้าหนาผู้หนาคนมาได้
ครับปู่
เข้าใจบ่
ครับ
ไก่โตน่ะ พ่อโทษกับโทษใช่ล่ะ เอาเสียบแวดเอาช้อนมา อันนี้คือไก่โตเดี๋ยวแยกออกก็ แล้วไปโกนมูเด้อนั่งหนักเนาะ อันนี้คือไก่ตัวอ้าวเบิ่งผีหัวตัวนี้หัวกับหางคนละข้าง ฮัลโหล บ่คุยหรอกกับอีร่างแก้วเปลี่ยนเครื่องเอาผู้มา เขียว มันบ่อยู่ห่าง แล้ว เว่าก็เว่ากองสลากเขาว่าจังไง ใจโต เดี๋ยวแบ่งครึ่งกับพ่อก็ได้ โอ้เขาบอกมาอยู่ว่ะ โอ้เขาว่าบ่ให้คนได้เงินนำ อันนั้นว่าใต้โต๊ะพ่อเขาจะแบ่งให้อยู่ไหนนั่งก็ก้อยออกมาแล้วเนี่ย มันครบเลยแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10เอาคนละหา เนาะ ใต้โต๊ะ คนละหาเขาให้มา1,000เขาให้มา1,000 กีบ เอาคนละครึ่ง เออยังหูหน่อยฟัง ชัดบ่ล่ะ ชัดเจน เออสองตัวก็เอาสองตัวก็เอาเขาบอกว่าอย่างนี้ ได้เงินเป็นบางคนบ่ แล้วเขียวได้เงินว่าจังไหน เขาบอกคือของความบ่คือ บอกว่าจังไหนเลย สองตัวเคยออก17ว่าคือ แล้วความมึงว่าจังไหน17จังไหน19ว่า มันแม่นบ่ล่ะ19มันคือบ่อวยหัว โอ้บ่แม่น19กับ16ว่าซั่นว่า สงสัยไม่แค่นี้มันบ่เขาสงสัยกันเออเขาก็ประชุมกันอยู่ว่าซั่น แต่ว่าที่ไหนเนี่ย17มึงแค่มันบ่ เออเอาจังคือพ่อถือโอนให้ แล้วก็
จ้าปู่
เอาโอนจักบุญครับ
จ้าจ้า
เออพ่อโอนอย่างนึงเด้อ17แน่มันบ่17กับ19เออ คันมันผ่านคือ16ลูกคือ เอาคือบอกเรื่องหน่อยเขาโอนให้เด้อ พ่อบ่ค่อยว่า ก็ก้อย
จ้ากำลังโอนจ้าปู่
กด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  อ่ะ เออเลขท้าย18นั่นว่ะ
จ้า
เออ18 18เลขท้าย18เลขท้ายเขาเอื้องเขียวน่ะ18เห็นบ่
จ้าปู่
ธนาคารกรุงไทยว่ะ มือของธนาคารว่ะโอ้ยมาอุกมาอังเลยคือเออว่ากันว่า เออบ่เว้าให้ไผได้เงินดอกพอเว้าอยู่ผู้เดียว เพราะว่าผู้เดียวนี่แหละบ่มีไผได้เงินเลยคือได้ยินเสียงหัวว่าซั่นโอ้ยพอเล่นโทรศัพท์คือยังมีเสียงแคบคืออย่างนี้นะ เออเสียงโทรศัพท์พอเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันก็ได้ยินเสียงแคบไหนเห็นปะ เออ นั่นน่ะเออพอเล่นโทรศัพท์บ่มีไผได้เงินนั่นหรอก
สี่
แม่นบ่ เสียงโทรศัพท์
ปู่โอนแล้ว
บ่มันขี้หรอก
ปู่โอนแล้วจ้ะปู่
เออขอความเขาแล้วนะ เขาแล้วโอเคโอเคตกลงเด้อ อ่ะแค่นั้นบ่ไปเงินดอก17เนาะโอเค อ่ะ โอนแล้วบ่
จ้าปู่
น่าเห็นว่าคันบ่มือใจโตบ่ได้ลืม
ครับปู่
แค่ยังให้มือใจโตจำไว้ ว่าบ่สิโดโดไปหูจักบ่คนหูจักบ่บ้านบ่เมืองเขาสิให้ได้จังไดเนาะ เขาว่าจะถือแล้วบ้าน
จ้า
เขาบ่ให้เว้าให้คนฟัง แต่ว่าพอเว้าให้แต่ช่วงนั้นนี่คือ เออเขาว่า17กับ19ขั้นมันผ่านจาก19ไป16มือแค่นี้
จ้าปู่
เรียบร้อยโอเคไหมยิ้ม
ครับปู่
เป๊ะเนาะ อ่ะเข้าใจแล้วไหนน้ำมะพร้าวมา รอดตังว่าโดนรอดใจโตนะ เนาะ พอเร็วๆถือว่าท่านว่าท่าน ท่านว่าท่านก็แล้วแต่ตัวเนาะ มือเข้ากับเขาเพราะใครไปใช่หรือมั้ย
กินน้ำมะพร้าวแล้วใจเย็นปู่
ไปใช่ทำไมแล้วเด้อเขาก็ชอบผู้ใดไปนี่นะ
โอ้ลูก
เก้าเจ็ดชุงนั่นนะ
จ้ะแบ่งเครื่องกับปูกันจ้ะปู
เอโค โอเคเนาะ ผ่าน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 อ้าวผู้ใดไปนี่เขาก็ชอบคือไปใช่มือเขาไป
จ้า
สาธุสาธุครับปู่
ทางรางคือเกิด หันมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกผู้ทุกคนแล้วดูเด้อ รับฟังข่าวดึกมือแรกเนาะ
สาธุสาธุครับปู่
อ้าวลืมอีกแล้ว
อ้าว
ลืมยังล่ะปู่
กูแกเบอร์ทิพย์เกตกูใช่ละ
แจเบอร์17
เบอร์ใคร
ที่นั่นล่ะปู่
เอาว่ามันเสียบางเขาลืม ก็คือรักเปิดคุกันเนาะเอามาแล้วเนาะทิพย์เกตเนาะเปิดทิพย์เกต โชคมาร่ำรวย
สาธุสาธุสาธุ
ธกสออกตัวไหน
ออก09สองรอบแล้ว
เที่ยงบ่
19ก็ออก09สอง
เออปู10 19
แต่เก่าธกส
ออก09สองรอบแล้ว
12ลูกก็ซื้อลูกก็ถือบนล่าง
ถึงเมื่อกี้
ก็ได้เท่าไหร่
เอมันออกยังไอ้ไก่บ่
แต่เราออก
ออกยัง09
09ออกประชาชนลาวเลย
เอามากด
แล้วก็ออก
แม่เข้าไปเตือนแล้วแค่ออก
แล้วก็
ธกสมาสิที่หน้า
ลาว ออกทั้งสองลาวเลย ลาวอย่างนี้แหละลาวสันติภาพกับลาวนะออก09คือกัน ออกลางคือกันพอ
เพื่อนจ้ะแม่ต้องโอนเงินให้แม่ได้เมื่อกี้นะ2,500ลูกของแม่ว่า